สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิตยา ภิรมย์เนตรค่ะ จากวิสาหกิจชุมชน กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านเวียงสวรรค์ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางค่ะ กลุ่มของเราค่ะ เกิดจากการรวมตัวกันของสมาชิกแม่บ้านภายในชุมชนค่ะ ทำให้เกิดกลุ่มกันจนถึงทุกวันนี้นะคะ มีการพัฒนาอบรมพัฒนาฝีมือต่างๆ จากหน่วยงานต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนค่ะ จนทำให้กลุ่มของเรามีความเข้มแข็งจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันกลุ่มของเราค่ะ ก่อตั้งมาแล้วเป็นเวลายาวนานมากกว่า 10 ปีค่ะ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มของเราค่ะ มีหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นหมวกค่ะ ผ้าปิดจมูกค่ะ ผ้าห่ม เสื้อยืด เสื้อโปโล งานกระเป๋า แต่ที่ดิฉันอยากจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จัก คือเสื้อพื้นเมืองของเราค่ะ เสื้อพื้นเมืองของกลุ่มของเรามีความโดดเด่นที่แตกต่างจากที่อื่น ไม่ว่าจะเป็นฝีเข็ม การตัดเย็บที่ประณีต รูปแบบผ้าที่เรานำมาใช้มีความหลากหลาย มีการเน้นรูปแบบที่มีความทันสมัย มีการเน้นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ รวมถึงการผสมผสานของงานผ้าต่างๆ เข้ามาด้วยกัน ทำให้เกิดผ้าของเราที่มีความโดดเด่นจากที่อื่นค่ะ ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของเราได้มีการวางจำหน่ายตามที่ต่างๆ ตามหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทางภาครัฐและเอกชนค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านมาพบกันในงาน Lampang Virtual Trade Show วันที่ 20-29 พฤษภาคมนี้ และพบกับสินค้าของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านเวียงสวรรค์ และคอลเลกชันใหม่ที่ทุกท่านสามารถเข้ามาเยี่ยมชม และเลือกซื้อได้ในราคาที่หลากหลายค่ะ อย่าลืมนะคะ กับงาน Lampang Virtual Trade Show 20-29 พฤษภาคมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ